นี่ครับจากระยะไกล มาดูนกแก้วกินข้าวบาเล่กันนะครับ ตอนนี้ กินกันอย่างเมามันเลย มีเป็นฝูงครับ โอ้โห บินหนีแล้ว บินไปแล้วครับ บินไปแล้ว มีเป็นฝูงนะครับ ไปแล้วไปแล้ว นี่แหละครับ ฝูงนกแก้วที่กำลังมาหากินข้าวบาเล่เขา อยู่ในนี้เต็มเลยนะครับ ตอนนี้กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ อยู่ในนี้ตัวการ กิ่งอ่อนๆนะครับ เกาะไม่ค่อยได้ เดี๋ยวจะซูมถอยลงมานะครับ นี่นะครับ ถอยมา แล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ซูมเข้าไป นี่ฝูงนกแก้วอยู่ตรงนี้ กำลังมาหากินข้าวบาเล่เขา เสียหายหมด สีเขียวๆเหมือนกัน มองไม่เห็น ข้าวบาเล่ก็กำลังเหลืองสุก ตอนนี้เราก็มาอยู่ในร่องนะครับ แอบดูนกแก้วหากินกันอยู่ มีทั้งนกแก้วนกเขานะครับ ตอนนี้ นี่ นกแก้วเต็มเลย เสียหายย่อยยับ เดี๋ยวจะซูมถอยมาให้ดูนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน เนี่ยนะครับ ผมก็นั่งอยู่ข้างบนนี้ แล้วก็กลับไปที่เดิม กลับไปตรงฝูงนกแก้วอยู่ตรงนี้ กำลังกินกันอย่างอร็ดอร่อย ข้าวบาเล่เสียหายหมด นี่ ไปกัดข้าวบาเล่เขาแล้วก็มากินอยู่ตรงนี้นะครับ ฝูงนกแก้วฝูงนี้ เนี่ยนะครับ มันทำเป็นกระบวนการกันนะครับ ฝูงหนึ่งบินออกไป ฝูงหนึ่งก็บินเข้ามานะครับ ตอนนี้เราก็ขยับมาใกล้หน่อยหนึ่ง ดูนะครับ นกแก้ว กินข้าวบาเล่เขาเสียหายหมด มาส่องแอบดูนกแก้ว กินข้าวบาเล่ นี่ดูนกแก้วกินข้าวบาเล่กัน ทำกันเป็นขบวนการนะครับ นกแก้วนี่ อีกฝูงหนึ่งบินเข้ามาอีกฝูงหนึ่งบินออกไปนะครับ เขาวางแผนกันมา นี่กินข้าวบาเล่กินกันอย่างนี้กัน เอาเท้าคีบมาแล้วก็กิน เขาทำกันเป็นกระบวนการจริงๆ ตีกันด้วยทะเลาะกัน เดี๋ยวถอยมา นี่นะครับ นกแก้วเยอะมากเลยเนี่ย มีทั้งนกแก้วนกเขา เหมือนเลี้ยงนกแก้วไว้เป็นฝูงเลย หมุนอุ้ยปุ้ยเบิด เราก็นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ซูมไป ไกลๆ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ